สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดู พวกแนวข้อสอบที่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันระหว่างข้อมูลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ข้อสอบที่ออก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จะเป็น ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันระหว่างข้อมูลที่เป็น ลักษณะของกราฟเส้นตรงนะครับ ส่วนพวกที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นกราฟออกมาเป็นพาราโบลาแล้วก็ exponential ไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนใหญ่จะออกเป็น เส้นตรงมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับ ตั้งแต่โน้นตั้งแต่ปี 52 นะ เรามาดูวิธีการทำของข้อนี้กันเลยนะครับ ก็บอกว่าในการหาความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันนะครับ ระหว่างปริมาณสารปนเปื้อนชนิดที่ 1 แล้วก็ปริมาณสารปนเปื้อนชนิดที่2นะครับ จากตัวอย่างอาหารจำนวน 100 จากตัวอย่างอาหารจำนวน 100 ตัวอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านโจทย์มาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ n ของเราก็คือเท่ากับ 100 นั่นเอง นะ เพราะว่ามี ตัวอย่างอาหารจำนวน 100 ตัวอย่าง n ก็คือ 100 นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปใช้ใน สมการนะครับ แล้วก็พบว่าความแปรปรวน ของปริมาณสารชนิดที่ 1 มีค่าเป็น 1.5 อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของปริมาณสาร ชนิดที่ 2 มีค่าเป็น 0.5 อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็โจทย์บอกว่านะครับซิกมา xi คูณ yi เท่ากับ 100 ซิกมา xi กำลัง2เท่ากับ 200 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ โจทย์บอกว่าไอ้2ข้อมูล 2 ตัวนี้นะครับ มันมีความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันนะ ซึ่งอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a บวก bx นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ไอ้เจ้าสาร 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือสารชนิดที่ 1 กับสารชนิดที่ 2 เนี่ย ถ้าพลอตออกมาเป็นกราฟของมันเนี่ย ก็คือจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับ มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะ ทีนี้เรารู้แล้วว่านะครับไอ้ข้อมูล 2 ตัวนี้นะครับ มันมีความสัมพันธ์ ที่มีกราฟออกมาเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ หรือก็คือมีสมการ อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a บวก b x นะ เราก็หา a กับ b นะครับ หา a กับ b ในการที่เราจะหา a กับ b เนี่ยเราต้องใช้สมการปกติ ซึ่งสมการปกติตัวนี้นะครับ จำเป็นต้องจำให้ได้นะ จำเป็นต้องจำให้ได้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวมาดูนะครับ สมการปกติ ก็จะมี 2 สมการนะครับ สมการที่ 1 ก็คือซิกมา yi i เท่ากับ 1 ถึง n เท่ากับ a คูณ n บวกกับ b คูณกับซิกมา x i i เท่ากับ 1 ถึง n นะ n ก็คือ 100 นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 1 แล้วกัน อีกอันหนึ่งก็คือซิกมา x i คูณ y i i เท่ากับ 1 ถึง n เท่ากับ a คูณกับซิกมา x i i เท่ากับ 1 ถึง n บวกกับ b คูณกับซิกมา x i กำลังสอง i เท่ากับ 1 ถึง n อันนี้ให้เป็นสมการที่ 2 แล้วกัน นะครับ นี่คือสมการปกติ 2 สมการ เราจะหา a กับ b จาก 2 สมการนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ลองแทนค่าดูนะครับ ลองแทนค่าดู ก็คือตอนนี้ โจทย์ให้ ซิกมา xi คูณ yi เนี่ยมีค่าเป็น 100 แล้วก็ซิกมา xi กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็น 200 เราเอา 2 ตัวเนี้ยมาแทนในสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 ดู ลองแทนดูนะครับ อันไหนที่แทนไม่ได้ก็ค้างไว้ก่อน อย่างเช่นถ้าเราลองแทนดูเนี่ย นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราลองแทนดูเนี่ย ซิกมา yi i เท่ากับ 1 ถึง n เนี่ย ผมเขียนแค่ซิกมา yi นะ อันนี้ ยังแทนค่าไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้ค่านะครับ ส่วน an ตัวนี้ก็คือ n เป็น 100 ก็คือ 100a นั่นเองนะครับ เป็น 100a บวกกับ b คูณซิกมา xi ซิกมา xi ก็ยังไม่รู้ค่า ฉะนั้นเราก็ทำได้แค่ค้างเอาไว้ก่อน ก็เป็น b คูณกับซิกมา xi i เท่ากับ 1 ถึง n นะ อีกอันนึงนะครับ ก็ลองแทนค่าดูเหมือนเดิมนะ ซิกมา xi คูณ yi ตัวนี้นะ โจทย์ให้มาแล้วก็คือ 100 ก็แทนค่า 100 ลงไป นะครับ แล้วก็ a คูณกับซิกมา xi ซิกมา xi ก็ยังไม่รู้นะครับ ฉะนั้นเราก็ค้างเอาไว้ก่อนก็เป็น a คูณกับซิกมา xi แล้วก็ b คูณกับซิกมา xi กำลังสอง ซึ่งซิกมา xi กำลังสองเนี่ยมันคือ 200 ก็เป็น 200b ทีนี้เมื่อเราแทนค่าเสร็จปุ๊บ จะเห็นว่า มันก็ยังหาค่า a กับ b ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันยังค้างตัวนี้ กับตัวนี้ ก็คือยังไม่รู้ซิกมา yi กับซิกมา xi นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาซิกมา yi กับซิกมา xi ออกมา ว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับเนี่ยหาตัวนี้กับตัวนี้ออกมานะ เราก็เริ่มหาวิธีการหาแน่นอนนะครับ เรายังมี 2 ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ ที่โจทย์ให้มานะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย โจทย์บอกว่านะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของปริมาณสารชนิดที่ 2 มีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับ ผมให้ y bar นะครับ ให้ y bar เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของปริมาณสารชนิดที่ 2 นะ ฉะนั้น y bar ก็เป็น 0.5 นะครับ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย ก็คือเอาปริมาณสารทั้งหมดมารวมกันใช่ไหม ก็คือ y bar เท่ากับซิกมา yi i เท่ากับ1ถึง100 หารด้วย n นะ นี่คือในการหา y bar นะครับ ต้องหาจากสูตรนี้นะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ y bar ก็คือ 0.5 ก็จะได้เป็น 0.5 เท่ากับซิกมา yi i เท่ากับ1ถึง n นะครับ หารด้วย n n ก็คือ 100 นะ ฉะนั้นซิกมา yi ก็คือ 0.5 คูณ 0.5 คูณ 100 ก็กลายเป็น50 นั่นเองนะครับ ได้แล้วซิกมา yi ก็คือ 50 นั่นเอง เราก็เอา 50 เนี่ยไปแทนในนี้เลยซิกมา yi เป็น 50 ยังขาดอีกหนึ่งอย่างก็คือซิกมา xi นะครับซิกมา xi เราก็หาต่อนะครับซิกมา xi ต่อ ทีนี้เราก็ไปดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่านะครับความแปรปรวน ความแปรปรวน ของปริมาณสารชนิดที่1เนี่ยมีค่าเป็น 1.75 เอาตัวนี้แหละมาหาซิกมา xi นะครับ ความแปรปรวนเนี่ยมันคือ อะไรเอ่ย มันคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน เรามาดูสูตรในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนนะครับ สูตรในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ SD นะ มันมี2สูตร แต่ว่าต้องใช้สูตรนี้ ถึงจะหาคำตอบได้นะครับ SD มันเท่ากับ ซิกมา xi กำลังสองหารด้วย n ลบ x bar กำลังสองนะครับ นี่คือใช้สูตรนี้นะครับ ทีนี้ ความแปรปรวนก็คือเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมายกกำลังสองนะครับ ก็ยกกำลังสองปุ๊บ square root ก็จะหาย ก็จะเหลือแค่ก้อนเนี่ย หาร n n ก็เป็น 100 นะ แทนค่าลงไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนก้อนนี้ ซิกมา xi กำลังสองเนี่ย โจทย์ให้มาแล้วก็คือมีค่าเป็น ดูที่โจทย์นะ มีค่าเป็น 200 นะครับ ก็แทนลงไปเลย เอา 200 แทนลงไปเลย นะแทนลงไปปุ๊บ ตรงนี้กลายเป็น 200 เป็นสีแดงแล้วกัน 200 ส่วนตัวนี้ SD กำลังสองคือความแปรปรวน โจทย์บอกว่ามันคือ 1.75 นะครับ ก็แทน 1.75 ลงไป 1.75 นะครับ ก็จะได้ อันนี้ตัดทอนเหลือ 2 เหลือ 2 ฉะนั้น x bar กำลังสองก็คือ2ลบ 1.75 เหลือ 0.25 x bar เฉยๆก็คือเป็น 0.5 ปรากฏว่าเราต้องการซิกมา xi แต่ตอนนี้ เราได้แค่ x bar x bar คือค่าเฉลี่ยใช่ไหม คือค่าเฉลี่ยของปริมาณ สารชนิดที่ 1 ฉะนั้น x bar เนี่ยมันก็มาจากตัวนี้นั่นเองนะครับซิกมา xi หารด้วย n นั่นเองนะครับ เนี่ย เราต้องมองภาพให้ออกนะว่าเราควรที่จะทำยังไงนะครับ x bar มันมาจากตัวนี้นะครับ เราก็แทนค่าลงไป นะ x bar ก็คือ 0.5 นะครับ แทนค่า 0.5 ลงไป 0.5 n ก็คือ 100 ครับฉะนั้นซิกมา xi ก็เป็น 0.5 คูณ 100 ฉะนั้นซิกมา xi ก็คือเป็น 50 นั่นเอง ได้แล้ว สิ่งที่เราตามหาได้แล้ว เอามาแทนค่าเลยนะครับซิกมา xi เป็น 50เนี่ยอันนี้เป็น 50นะ ก็แทนค่าลงไปเลยนะ ก็เป็น 50b ตรงเนี้ย 50b ซิกมา yi ก็เป็น 50 ตรงนี้ก็เป็น 50 ซิกมา xi เป็น 50 ก็เป็นตรงนี้ก็เป็น 50a เราก็จัดการแก้ 2 สมการเนี้ยให้เป็นสมการที่ 3 กับสมการที่ 4 แล้วกันจะได้มีชื่อเรียก นะครับ วิธีการแก้ทำไงทีนี้ เราก็ ทำให้มันได้ทำให้มันเป็นตัวเลขที่มันน้อยๆจะได้แก้ง่าย ผมเอา อะไรดี เอา 10 แล้วกันเอา 10 นะครับ เอา 10 ไปหารสมการที่ 3 มองเป็น1ส่วน10คูณสมการที่ 3 ก็ได้ ก็จะกลายเป็น 5 นะ1ส่วน10คูณ50ก็เหลือ 5 ก็ 100a หารด้วย 10 ก็เป็น 10a แล้วก็เป็น 5b เป็นสมการที่ 5 ต่อไปผมเอา 5 คูณสมการที่ 4 คูณปุ๊บ ไม่ใช่ 5 คูณสิ เอา 5 หารสมการที่ 4 พูดผิด ก็คือ1ส่วน5คูณสมการที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็ 5 หารตลอด 100 หารด้วย 5 ตรงนี้ ก็กลายเป็น 20อันนี้ก็เหมือนเดิมหาร 5 ก็กลายเป็น 10a อันนี้หาร 5 เป็น 40 5 4 20หารปุ๊บก็กลายเป็นสมการที่ 6 ต่อไปเอาสมการที่6ลบ5 จะยากไหมเนี่ย ทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากหรือเปล่าวะเนี่ย เอาสมการที่ 6 ลบสมการที่ 5 20 ไปลบ 5 ก็เหลือ 15 อันนี้ลบกันเหลือ 0 อันนี้ก็เหลือ 35b นะครับ 40b ลบ 5b เหลือ 35b แสดงว่า b เดียวก็คือ 15 ส่วน 35 ตัดทอน 5 35 5 7 35 ก็เป็น3ส่วน7 5 35 7 3ส่วน7 b เป็น3ส่วน7ต่อไปหาค่า a ค่า a เราก็เอาค่า b เนี่ยไปแทนในสมการง่ายๆนะครับ ผมเอา3ส่วน7ไปแทนในสมการที่ 5 แล้วกัน นะ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะ เขียนเลยนะ3ส่วน7แทนในสมการที่ 5 ก็จะเป็น 5 คูณกับ3ส่วน7เพราะว่า b เป็น3ส่วน7คูณกับ3ส่วน7ก็เป็น15ส่วน7ก็ย้ายมา 5 ลบกับ15ส่วน7เท่ากับ 10a ก็เป็น35ลบ อันนี้ก็เป็น35ลบ15ส่วน7เท่ากับ 10a ก็เป็น20ส่วน7 20ส่วน7ส่วน7คูณกับ1ส่วน10ฝั่งนี้ก็จะเหลือ a ตัดทอนนะครับ a เดียวก็กลายเป็น อันนี้เหลือ2 a เดียวก็กลายเป็น2ส่วน7 2ส่วน7ได้ a กับ b ออกมาแล้ว ปึ๊บ a คือ2ส่วน7 b คือ3ส่วน7แสดงว่าทำต่อนิดนึงจะได้คำตอบแล้ว ทำต่อตรงนี้นะ y เท่ากับ a บวก b x เราก็แทน a ลงไป a คือ2ส่วน7 b คือ3ส่วน7ทีนี้ x เราก็ไปดูที่โจทย์ว่า x เป็นเท่าไหร่นะ สารปนเปื้อนชนิดที่1 4 หน่วยก็คือ x เนี่ยเป็น4นะ x เป็น 4 y เป็นเท่าไหร่ y ก็คือสารปนเปื้อนชนิดที่2นะก็คือแทน x เป็น 4 แล้ว y ออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เราก็แทนปุ๊บเป็น 4 ตรงเนี้ย ก็จะกลายเป็น 2 บวกกับ 12 ส่วน 7 กลายเป็น 14 ส่วน 7 14 ส่วน 7 ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นสารปนเปื้อนชนิดที่ 1 4 หน่วยนะครับ สารปนเปื้อนชนิดที่ 2 จะได้เป็น 2 หน่วย นะก็ตอบ y เป็น 2 ก็คือช้อยนี้นะช้อยที่ 4 นะ อันนี้เป็นการนำความรู้นะครับที่เราเรียน ใน หัวข้อนี้นะครับมา ลองทำโจทย์นะครับเป็นโจทย์แพทหนึ่ง นะ คลิปนี้ก็ เอาแค่ข้อเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเพิ่ม ให้อีกทีละข้อ2ข้อนะครับ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะ บางคนอาจจะเรียนออนไลน์ไม่ทันนะครับก็ไปดูคลิป ย้อนหลังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ